เดี๋ยววันนี้นะครับมัดรวมอัลติสเข้าใหม่นะเข้ามา 7 คันแต่คัดคันที่น่าสนใจ 2 คัน 1.6 รุ่น G ทั้งคู่นะครับสี metallic blue หายากแบบนี้ นานๆมาทีคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 ปี 18 ปลายปีจด 19 สภาพดีเช็คให้แล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคันไมล์60,000 โล เฉลี่ยใช้งานต่อวันนะไม่ถึง 30 โลนะ 1.6 รุ่น G ปี 18 คันนี้ไมล์60,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 กว่าๆเองนะครับทั้ง 2 คันสวยน่าใช้ เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับใครชอบสีบรอนซ์นะครับใครชอบสีเทาดำสี metallic blue เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับคร่าวๆแบบรอบคันนะทั้ง 2 คันนะสนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสนใจอัลติสมือ 2 ทุกคนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีคลังรถมือ 2 นะที่ใหญ่สุดในย่านนี้มีอัลติส 60 คันนะครับ แล้วเมื่อวานนี้อัลติสเข้ามาใหม่ 7 คันนะครับ แต่ผมคัดคันที่สวยน่าใช้ 2 คัน มาให้พี่ๆรับชมก่อนนะครับ คันแรกเลยสี metallic blue นะ หรือเราเรียกง่ายๆว่าเทาดำนะครับ หลายๆท่านถามถึงมาเยอะมากนะครับ สีนี้เข้ามาหรือยัง สีนี้เข้ามาหรือยัง เข้ามาแล้วเข้ามาทีเดียว 2 คันนะครับทะเบียนใกล้ๆกัน เลขไมล์ใกล้ๆกัน จะมีอีก 1 คันนะครับ เลขไมล์105,000แล้วก็คันนี้เลขไมล์126,000นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวนะครับเป็นผลิตปลายปี 18 นะครับ แล้วก็จด 19 metallic blue สีหายาก 1.6 รุ่น G นะครับ คันนี้ 419,000 บาทนะครับ419 ฟรีดาวน์ก็ผ่อนสัก 7,100 หน่อยๆนะ สีหายากนะ นานๆมาทีแบบนี้อย่าพลาดกันเลยนะครับ เลขไมล์ก็กำลังดีไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับ ก็เฉลี่ยใช้งานต่อวันสัก 60 โลเงี้ยเหมือนกับเราขับไปทำงานนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ไม่ได้วิ่งแบบจนไมล์2-3 แสนนะท่วมๆล้นๆแบบนั้นไม่ใช่นะไมล์แค่120,000นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางที่มาที่ไปชัดเจนประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ 100%นะครับ ประวัติเนี่ยก็เคลมประกันชั้น1นะครับ 100%นะครับ อุบัติเหตุหนักไม่มีนะ ผมเช็คให้แล้ว คันนี้กระจกของแท้ของเดิมนะโตโยต้าไม่มีแตกนะครับ แนะนำปี 18 เนี่ยกระจกควรจะเป็นของเดิมของแท้นะครับ แล้วก็คันนี้สีนี้หายากไมล์กำลังดีปี 18.19 นะครับ 419,000 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันที่ผมแนะนำแล้วก็เชียร์มากๆ คันนี้ 1.6 รุ่น G ปี 2018 ไมล์60,000 60,000กับ600นะ วิ่งน้อยมากนะ เครื่องไม่ช้ำนะ ประวัติศูนย์นะ ผมเดินเช็ครอบคันแล้ว กระจกของเดิมของแท้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของแท้ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนสัก 7,400 กว่าๆประมาณอาตีไปเกือบเกือบ 7,500 นะครับ แต่ได้ไมล์60,000 โลนะ ปี 18 เครื่องไม่ช้ำประวัติศูนย์นะครับ 439,000 สนใจคันนี้ก็ทักไลน์มาได้นะ ทั้ง 2 คันเลย เดี๋ยวผมจะพามาดูทั้ง 2 คัน เริ่มต้นที่คันไหนก่อนดีครับ ไมล์120,000หรือไมล์60,000นะครับอ่ะเอาไมล์60,000ก่อนก็ได้นะครับอัลติส 1.6 รุ่น G ปี 18 นะครับคันนี้ไมล์60,000 โลนะ สวยสมบูรณ์ ทะเบียน 6769 นะครับ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยสามเหลี่ยมคมสวยๆนะครับไฟหน้าใสๆเงาๆโครเมียมนะครับไม่มีสะเก็ดหินดีดใส่นะเงาๆแวบๆแบบนี้สามเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆนะครับกระจกหน้าของเดิมของแท้โตโยต้านะครับภาษีเพชรยนต์ต่อให้เป็น68เรียบร้อยนะครับต่อให้เป็น68แล้วนะใช้งานต่อเต็มๆ1ปีนะครับเป็นมีนา68นะครับก็อันนี้มันเพิ่งพฤษภานะก็ประมาณสัก11เดือนนะครับสามเหลี่ยมคมสวยๆนะครับอ่ะโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทแต่มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยงานเดี๋ยวเก็บงานให้นิดเดียวนะครับไม่ได้ถึงโครงสร้างนะแค่เป็นเขาเรียกว่ารอยถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ยางได้เป็นของโยโกฮาม่านะครับล้อแม็ก16นิ้วดำเงาปัดโครเมียมดิสเบรกมีให้แล้วทั้ง4ล้อเลยนะครับนี่สะพานยางนะเหลือลึกมากแทบจะเป็นยางใหม่เลยไหมเนี่ยนะครับยางนี่สภาพดีนะขนเขินยางยังอยู่เลยอ่ะคันนี้นะครับ ได้ยางนะครับประมาณปี21นะแต่สภาพโคตรดีนะของโยโกฮาม่าด้วยนะครับกระจกพับข้างได้เป็นแบบออโต้ล็อกรถพับเก็บเองนะครับปลดล็อกรถมันกลางออกเองนะครับแบบนี้สามเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆเลยนะครับรับประกันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์โป่งซุ้มล้อหลังนะครับแนบชิดสนิทเลยนะครับล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมานะด้านท้ายไฟท้ายแบบ light guide นะครับเท่ๆเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้ว2จุดนะ 1.6 รุ่น G 6769 คันนี้มาเปิดท้ายให้ดูท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้นะสำหรับ 1.6 รุ่น G นี่หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับด้านบนก็สภาพดีนะสภาพดีนี่แบบนี้นะให้ดูคร่าวๆนะครับ คันนี้ด้านหลังก็เดิมแท้เลยนะเดี๋ยวจะมีคลิปเดี่ยวด้วยนะใครสนใจคันนี้นะครับพิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวผมส่งลิงก์คลิปเดี่ยวให้ดูนะครับสนใจคอมเมนต์ได้เลยนะครับคันนี้ไม่แท้ไม่เดิม นี่ไมล์ 60,600นะครับ push start นะภายในสะอาดสะอ้านนะครับนี่เบาะเดี๋ยวปรับสภาพให้เดี๋ยวทำสปาให้อันนี้คือรถเพิ่งเข้าล้างน้ำเปล่านะครับเราก็ถ่ายดูเลยนี่รอยหนีบชุบเบาะสีนะครับสปอตเมนต์อาร์คมๆชัดๆนะผมแกะเช็คเนี่ย ผมลืมเก็บนะเพราะว่า ทุกคันก่อนรีวิวจะมาแกะเช็คให้แล้วว่าโครงสร้างมันเดิมไหมถ้าไม่เดิมนะผมจะเดินไปบอกจัดซื้อนะครับว่าขอทำคืนนะครับแต่อันเนี้ยกริปนะครับ ISOFIX นะคาร์ซีทเด็ก ISOFIX นะขออภัยนะครับแล้วก็มีนี่ครับที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังนะด้านบนสะอาดสะอ้านนะพรมเพดานนะครับไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยยันนะสนใจซื้อได้คันนี้นะครับอัลติส 1.6 รุ่น G นะครับปี 18 ไมล์ 60,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก 7,400 กว่าๆนะสนใจคันนี้นะทักไลน์ ID PEK 152นะครับหรือโทร 065-951-3374 มาครับเรามาดูคันต่อไปดีกว่า 6580 Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 2018 ปลายปีจด19 เลขไมล์ 126,000 สี metallic blue นะขวัญใจมหาชนนะครับไม่เยอะนะเฉลี่ยใช้งานต่อวันก็สักวันละ60โลนะครับคันข้างๆใช้งานต่อวันวันละ30โลนะจะน้อยกว่านะครับแต่ว่า60โลมันถือว่าโอเคมันปกตินะครับไม่ใช่แบบ บางที่นะครับขายถูกกว่าเราจริงอันนี้ผมยอมรับเลย บางที่ขายถูกกว่าเรา 3-4 หมื่นนะครับแต่ไมล์270,000ไมล์350,000อย่างเงี้ยมันก็ซื้อไม่ไหวอะครับเฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละ200-300นะครับวิ่งโหวิ่งหนักไปนะแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเราคุณต้องทำช่วงล่างใหม่นะทำช่วงล่างใหม่ก็ 4-5 หมื่น 3-4 หมื่น 20,000เบ็ดเสร็จมันเท่ากันนะเอาไมล์น้อยไปเลยนะครับเรานะเพชรยนต์ไม่ได้เอาไมล์เยอะแบบ 250,000 220,000อะไรแบบเนี้ยมาเพราะว่าอะไรเราอยากให้ลูกค้านะครับเอารถของเราที่มันเป็นคัดเกรด A เนี่ยเอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะไม่ใช่ว่าใช้แป๊บเดียวนะครับต้องไปทำช่วงล่างต้องไปทำเครื่องนะครับต้องไปโถทำลงทำล้อ เพลารถอะไรเงี้ยปีกนกต้องทำใหม่ไม่เอานะครับแบบนี้นะไปใช้งานต่อยาวๆได้ดีกว่านะครับมาคันนี้กันนะครับ 419,000 นะครับปี 18.19 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 นิดๆนะครับทะเบียนก็ได้เป็นทะเบียนนี้เลย 6580 นะครับสามเหลี่ยมคมสวยๆคันนี้ผมเช็คให้เหมือนกันนะครับไฟหน้าคมๆสามเหลี่ยมคมสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยชนหนักพลิกคว่ำคันนี้ยังไม่ล้างนะครับยังไม่ล้างเลยนี่คราบน้ำฝนยังอยู่เลยนะครับแต่คันข้างๆล้างแล้วนะแต่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำสปานะครับนี่ กระจกของเดิมของแท้นะครับประกันนะของเทเวศป.1 นะเป็น68นะคันนี้ต่อ68เมษาให้แล้วนะครับใช้งานต่อ1ปีเต็มนะสามเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆนะคันนี้บอกเลยว่ากริบๆนะครับยางไฟโซนนะครับ ล้อแม็ก16นิ้วดำเงาปัดโครเมียมนะดอกยางสภาพดีนะเหลือเยอะนะข้อนิ้วนะครับแล้วก็ขนยางยังอยู่เลยนะครับก็ใช้งานมาไม่เยอะนะคันนี้นะเดี๋ยวเช็คปียางให้โอ้ได้ยางปี23โหยางโคตรใหม่ยางยังไม่ถึงปีเลยนะครับได้ยางกลางปี23นะสนใจก็ทักไลน์ ID PEK 152ล่องรอยนะครับเข้ามาใหม่มีนิดเดียว นิดเดียวนะครับนิดเดียวนะถลอกมาเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับมันไม่ได้เรื่องใหญ่นะสำหรับกันชนมีไว้ชนนะแต่ถ้าชนถึงโครงสร้างเนี่ยเลิกคุยกันนะครับไม่ขายนะครับแล้วไม่เอามาขายด้วยนะครับสามเหลี่ยมคมด้านหลังสวยๆนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าไฟท้าย light guide นะครับเหมือนกันเท่ๆ metallic blue สีนี้นะครับขับไปตามท้องถนนจะสังเกตว่าไม่ค่อยมีนะครับมัน จะหายากนิดนึงนะครับสำหรับสีนี้นะใครอยากได้นะครับความแตกต่างด้านสีนะครับคันนี้นะเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างแน่นอนด้านในสะอาดสะอ้านเบาะสะอาดสะอ้านนะครับนี่นะครับไมล์120,000ใบประวัติศูนย์อยู่เลยนี่ นะนี่ใบประวัติศูนย์นะโอ้คันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มัน 1,000 กิโลนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มัน 1,000 กิโลนะเขาบอกให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปตอน133ตอนนี้126เข้าศูนย์มาแค่ประมาณสัก 2,000 กว่าโลนะ 2,000 นิดๆนะครับนี่ครับที่เขาเรียกว่า push start นะครับด้านหน้าสะอาดสะอ้านนะคันนี้รถหน่วยงานปลอดศูนย์นะของเดิมของแท้นะครับรับประกันนะครับเพชรยนต์คัดให้แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะด้านบนพรมเพดานสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยรถสวยซื้อได้นะครับสนใจก็โทรหาผม 0659513374 ท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้มาเดี๋ยวมาเช็คโครงสร้างทางด้านหลังกันหัวน็อตหลังไม่มีรอยแกะไฟท้ายแท้เดิม แบบนี้เลยนี่นะครับนี่สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีร่องรอยชนอย่างแน่นอนนะ ใครสนใจนะครับ Altis ไว้ใช้งานสักคันนะครับสองคันนี้นะ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ไมล์120,000กับไมล์60,000นะครับไมล์ต่างกัน60,000จริง เฉลี่ยใช้งานต่อวัน 30 กับ 60 แต่ 60 มันก็ไม่น่าเกลียดครับมันไม่ได้เยอะไปนะสำหรับแค่ 60 กิโลนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆนะ สนใจนะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง คันนี้นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 ปลายปีจด19 นะ เลขไมล์126,000นะครับ เฉลี่ยใช้งานต่อวัน 60 โล คันนี้ 419,000 ฟรีดาวน์นะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,100 กว่าๆนะครับ ได้รถหน่วยงานนะ อันนี้คือสภาพแรกรับนะครับ ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะเพชรยนต์นะ ไม่ได้แบบเอารถปรับสภาพสวยๆ กิ๊บๆมาให้นะ ผมเอารถดิบๆ แบบนี้แบบยังไม่ล้าง คุณจะได้เห็นนะ สภาพแรกรับเป็นยังไงคำว่ารถเกรด A มันเป็นยังไงนะ แบบนี้นะมีรอยถลอกนิดเดียวนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมกระจกเดิมแท้นะครับ แบบนี้นะซื้อได้อย่างแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อน7,100โคตรสวยนะคันนี้อ่ะคันต่อไปนะสรุปให้ฟังนะคันนี้นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะคันนี้เลขไมล์60,000 โลเฉลี่ยใช้งานต่อวัน 30 โลนะครับรถสวยน่าใช้นะครับไมล์น้อยสภาพโคตรดีกริบกริบนะยางโยโกฮาม่านะครับยางยี่ห้อที่เป็นที่ยอมรับนะครับของทั่วโลกนะแล้วก็คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,400 กว่าๆนะครับ439,000นะถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยต้องบอกงี้ 1.6 รุ่น G เนี่ยป้ายแดงมาประมาณสัก870,000นะ869เนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เรามาขายประมาณ 400,000 ต้นๆเนี่ยผมมองว่าซื้อได้นะไปใช้งานต่อคุ้มค่าคุ้มราคานะครับรถไฟฟ้าโอเคมันดีจริงนะครับ แต่ ไม่ควรจะเป็นรถคันแรกของบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้นะครับ นึกอะไรไม่ออกนะ ผมว่าซื้ออัลติสนะครับหนึ่งเลย ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ นั่งนั่งสบายทั้ง 4 คนนะ เวลานั่งนะ จะไม่เหมือนกับรถที่แบบอีโคคาร์นะครับ หรือพวกอัลติสซิตี้เงี้ยมันจะนั่งไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็ดูภูมิฐานอ่ะนะครับแล้วก็อะไหล่หาง่ายนะอะไหล่หาง่ายแล้วที่สำคัญเนี่ยเราเอาคันรถเกรด A มาให้แล้วนะครับ ความชัวร์มีให้แบบนี้นะครับ สนใจโทรนะ 0659513374 ทั้ง 2 คันนะจองกับผมนะ เดี๋ยวผมให้ Apple Auction มาตรวจให้นะ แต่ผมก็ตรวจรถเป็นแหละนะครับ ผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพ และประเมินรถมือ 2 มานะสนใจก็โทร 065 951 3374 นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ